อย่าเพิ่งทะเลาะกันพี่น้องคนไทยเราต้องเป็นหนึ่งเดียวครับประเทศเพื่อนบ้านเราเขามองดูพวกเราอยู่เมื่อไหร่ที่กรุงศรีอยุธยาแตกแยกเมื่อนั้นน่ะมันก็เอาไม่อยู่ดูประวัติศาสตร์เราได้เลยแต่ถ้าเราสามัคคีกันเนี่ยมหาอำนาจใหญ่ที่สุดในโลกก็เอาพวกเราไม่ได้ถึงวันหนึ่งพวกเราต้องลุกขึ้นมาสู้ร่วมกัน จะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้หลบนักข่าวนะครับเพราะว่าไม่รู้จะหลบไปทำไมเพราะว่า ผมไม่ได้มีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็พูดตรงๆไปอย่างเงี้ยครับ ต้องขออภัยบางที่อาจจะพูดไปอาจจะกระทบ บางส่วนก็อย่าเพิ่งทะเลาะกันพี่น้องคนไทย เราต้องเป็นหนึ่งเดียวครับ ในเพจในอะไร ก็ขอให้พวกเราสามัคคีกันไว้ประเทศเพื่อนบ้านเราเขามองดูพวกเราอยู่ นะครับเมื่อไหร่ที่